สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องแอมมี่&โกมินทร์Family ครับผม พบพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ หลังจากห่างหายไปหลายอาทิตย์ครับพี่น้องครับ แต่ความคิดฮอดก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่ามื้อนี้ครับพี่น้องครับ น้องงัวอีกแล้วครับพี่น้องน้องงัวน้องที่2ของปีครับพี่น้องครับ โอ้ยเลยบักไข่สาใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนี่ มื้อนี้โกมินสิ อ่อมน้องวัวครับสู่พี่น้องกินนะครับเด้อ
Okay.
มาพี่น้องมา กำลังค้างหม้อเลยครับ หม้อกำลังสิฮ้อนครับพี่น้อง อัดคลิปฝากพี่น้องอีกคือเก่าครับอ่ำหล่ำอ่ำหล่ำแน่นอนครับมึงนี่บักไข่สาโอ้ยบักไข่สาใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเฮ้ย อ่ำหล่ำแน่นอนครับพี่น้องครับปรุงแซ่บๆเลยเดี๋ยวพาพี่น้องปรุงคักๆเลยมื้อนี้ เอาหม้อเดือดแล้วหม้อเดือดแล้ว ต้มก่อนจักหน่อยครับพี่น้องครับ พอสุกได้ที่แล้วพี่น้องตักขึ้นมาให้มันเย็นก่อนครับมาซอยครับซอยแซ่บๆ ตอนนี้โกมินตักขึ้นมาจากน้ำต้มแล้วครับ ถ้ามันเย็นครับโอ้นี่เย็นแล้วเย็นแล้วนี่ โอ้ยไข่สาใหญ่อีหลีพี่น้องอุ้ย สิอ่อนสะอ่อน
เขาเอาไปใส่อันนั้นนี่เขาเอาไปใส่ส่งเล้ง
พี่น้องโกมินซอยเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยสิอ่อนครับ น้องวัว น้องที่2ของปีครับในรอบปีครับโอ้ย อ่ำหล่ำอ่ำหล่ำครับ นี่ครับข้างหม้อครับ ข้างหม้อหม้อเดือด อันนี้สิเอา น้องวัวที่เราซอยครับพี่น้องครับ ลงครับมันนี้ไปปรุงรสเด้อพี่น้อง ก็พอประมาณครับบ่หลายบ่น้อยบ่หลาย พอดีได้ถ้วยหนึ่งนี่แหละ รอให้หม้อเดือดจักหน่อยครับ ผงนัวลงไปครับ ใส่หลายแซ่บหลาย จัดไปเลย ตามด้วย พริกผง พริกผงโห้ยเลย ข้าวคั่ว ปรุงรสให้อ่ำหล่ำนะครับพี่น้องตอนนี้ ปลาแดก หยอดนิดนึง ซิม ซิมเด้ออย่าลืมซิม ซิมแซ่บๆ หม้อเดือดแล้วปรุงได้ที่แล้วผักลงครับ โกมินใส่ ผักอิเลิศครับพี่น้องผักอิเลิศผักแพว หอมต้น แซ่บครับพี่น้องเอ้ยคัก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  พอผักยุบ ยุบแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาไปมึงตักใส่ถ้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวรอผักยุบจักหน่อยนะครับเด้อ ไป พี่มึงเดี๋ยวพ่อ นะครับพี่น้องตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ พ่อกับแม่ซิมครับว่าผ่านบ่สูตรโกมินปรุงนี่
หือ
ชิมนะแม่
ครับพี่น้อง
เชื่อ
ผ่านอยู่บ่
<coughs> นั่นละเมืองเจ้าชัวมา
ผ่านบ่
อืม แซ่บ
สิไปลงปากทางบ้านตะแกนล่ะว่าซั่น
มันหูหม้องลงอยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวก็จะ present คลิปก็ present ให้เขาหน่อยเถอะ
อืม
อย่าเพิ่งคุยเรื่องข้างใต้เรื่องนาน
สดคำใหญ่ๆกันเลยนะ
บ่ได้ใส่ผักเบิดบ่แม่
โอ้มันหลาย
โอ้มันใหญ่ปานนี้แล้วมันล้นปากพู้นแหล้ว <coughs> แซ่บเวอร์ จวด โอ้ยน้องงัวกับเจ้ามันคือพลึกกึกกึดอะแซ่บ กลมกล่อมน้องวัวสด จากฟาร์ม
การันตีจากพ่อครับ โอ้ยแซ่บสดๆว่าซั่น สุดยอดพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากช่องแอมมี่&โกมินทร์Family นะครับเด้ออ่ำหล่ำอ่ำหล่ำครับ สวัสดีครับ